อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง อีกครั้งนะครับสำหรับสัปดาห์นี้กลับมาอยู่กับครูเสืออีกครั้งนะครับในวิชาฟิสิกส์นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนอะไรนะครับมาดูกัน นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรายังจะคงอยู่ในเรื่องของแรงในธรรมในธรรมชาติเช่นเคยนะครับแรงในธรรมชาติทั้งสี่อันนะครับซึ่งคราวก่อนเนี่ยเราทราบมาแล้วบ้างว่านะครับแรงในธรรมชาติทั้งสี่อันนะครับสี่ประเภทนี้เนี่ยประกอบด้วยแรงโน้มถ่วงแรงแม่เหล็กไฟฟ้าแรงเข้มและแรงอ่อนนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนไปแล้วหนึ่ง นะครับหนึ่ง หนึ่งอันหนึ่งแรงนั่นก็คือแรงโน้มถ่วงหรือว่า gravity force นั่นเองนะครับส่วนในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนแรงที่สองกันก็คือแรงแม่เหล็กไฟฟ้าทีนี้นะครับสำหรับแรงแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะค่อนข้างมีความซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับและเราจะเรียนด้วยกันสองครั้งคือครั้งนี้นะครับในสัปดาห์นี้และสัปดาห์ถัดไปนะครับ ทีนี้เรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้าอาจจะค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับบอกไปก่อนเพราะฉะนั้นอ่า พยายามให้เราเนี่ยนะครับ ตั้งใจดูดีๆและอ่านใบความรู้นะครับที่ครูแนบไปให้ด้วยนะครับประกอบกันเนาะว่ามันเป็นอย่างไรนั่นเอง ทีนี้นะครับมาเข้าเรื่องของวันนี้กันเลยนะครับอย่างรวดเร็วนั่นก็คือเรื่องของแรงแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับ แรงแม่เหล็กไฟฟ้าคืออะไรนะครับ อ่ะนะครับ แรงแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า electro electromagnetic force นะครับมันคืออะไรกันแน่นะครับมาดูกันนะครับจากคำว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้าเราจะเห็นว่ามันมีสองคำเนาะนะครับคือคำว่าแม่เหล็กและคำว่าไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคำสองคำนี้ก่อนนะครับว่าเอ้ยแรงแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับแม่เหล็กอย่างไรและเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าอย่างไรเนาะนะครับ เออเราจะมาพูดถึง ในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้ากันก่อนนะครับหรือว่า electromagnetism นั่นเองนะครับแม่เหล็กไฟฟ้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรเนาะในครั้งนี้นะครับสำหรับแม่เหล็กไฟฟ้าก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยไปพูดถึงแรงแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเต็มๆกันนะครับ ทีนี้ สำหรับแม่เหล็กไฟฟ้าในครั้งนี้เนี่ยที่เราจะมาพูดถึงนะครับเราก็จะพูดถึงนะครับจากสองคำเมื่อกี้แหละคำว่าแม่เหล็กกับคำว่าไฟฟ้าแม่เหล็กก็นำมาซึ่งสนามแม่เหล็กนะครับไฟฟ้าก็นำมาซึ่งสนามไฟฟ้าทีนี้เราจะมาดูเปรียบเทียบกันว่าสองอย่างนี้เนี่ยระหว่างสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้ามันคืออะไรกันแน่แล้วสองอย่างนี้เนี่ยมันมีความเหมือนความต่างอย่างไรแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้าเรื่องของแรงแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันในสไลด์ถัดไปเลยนะครับ เอ่อ คือเรื่องของ <coughs> ความสัมพันธ์นะครับ อ่าแต่ก่อนจะไปถึงความสัมพันธ์ อธิบายก่อนนะครับเดี๋ยวครูขออธิบายก่อนความหมายของสองคำนี้นะครับระหว่างคำว่าสนามไฟฟ้าแล้วก็สนามแม่เหล็กว่ามันคืออะไรเนาะเพราะตอนนี้เรายังไม่ไม่ทราบไม่รู้ทีนี้นะครับให้เหมือนให้นึกถึงเหมือนเดิมถ้าเราพูดถึงคำว่าสนามนะครับเราจะนึกถึงพื้นที่กว้างๆเนาะนะครับอย่างในกรณีที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงสนามโน้มถ่วงมันก็คือบริเวณที่มีแรงโน้มถ่วงนะครับถ้าวัตถุอยู่ในสนามโน้มถ่วงเออวัตถุก็จะถูกดึงดูดให้ตกลงสู่พื้นโลกหรือว่าเข้าใกล้กับศูนย์กลางโลกมากที่สุดนะครับแบบนั้นเองเช่นเดียวกันถ้าเป็นสนามไฟฟ้า สนามแม่เหล็กมันคืออะไรนะครับสนามไฟฟ้าก่อนแล้วกันสนามไฟฟ้านะครับหรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า electric field นะครับสนามไฟฟ้า electric field นะครับ electric field เนี่ยมันคืออะไรกันแน่มันก็คือบริเวณนั่นแหละบริเวณบริเวณหนึ่ง นะครับแต่ทีนี้มันเป็นบริเวณอะไรมันเป็นบริเวณนะครับรอบๆกับประจุไฟฟ้าเนาะเราเราน่าจะพอได้รู้เรื่องเกี่ยวกับประจุไฟฟ้ามาบ้างนะครับว่าประจุไฟฟ้าเนี่ยมีประจุบวกประจุลบนะครับแต่ทีนี้ถ้าประจุไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เราจะพบว่า รอบๆประจุไฟฟ้าเนี่ยมันจะส่ง ส่งอำนาจของไฟฟ้าเนี่ยอย่างหนึ่งออกมาเนาะนะครับซึ่งบริเวณที่อยู่ในอำนาจนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าสนามไฟฟ้านั่นเองนะครับเออนะครับซึ่ง ทั้งประจุบวกและประจุลบก็จะมีสนามไฟฟ้าเช่นเดียวกันแต่มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับแต่ในระดับที่เราพูดถึงเนี่ยตอนนี้เราอยู่ม หนึ่ง เราจะยังไม่พูดละเอียดลึกลงไปมากรู้แค่ว่านะครับถ้ามีประจุไฟฟ้ามันจะปล่อยนะครับแผ่อำนาจของประจุไฟฟ้าออกมานะครับซึ่งบริเวณที่มันแผ่อำนาจออกมาเนี่ยเราจะเรียกว่าสนามไฟฟ้าหรือ electric field นั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูอีกอันนึงก็คือ สนามแม่เหล็ก หรือว่า magnetic field นั่นเองนะครับซึ่ง magnetic field หรือสนามแม่เหล็กเนี่ยจะมีลักษณะนะครับคุณความหมายของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับเรื่องของสนามไฟฟ้าเลยถ้าสนามไฟฟ้ามันคือบริเวณที่มีอำนาจไฟฟ้าถูกแผ่ออกมาจากประจุไฟฟ้าถูกต้องไหมครับแต่สนามแม่เหล็กมันคือบริเวณที่ นะครับ แม่เหล็กเนี่ย เออ ปล่อยอำนาจออกมาสักอย่างนะครับ รอบๆกับตัวแม่เหล็กเองซึ่งบริเวณนี้เนี่ยนะครับก็จะมีแรงแม่เหล็กกระทำนะครับก็คือถ้าสมมุติ เราเอาวัตถุที่เป็นโลหะต่างๆมาวางในสนามแม่เหล็กเราจะพบว่าแม่เหล็กก็จะดึงดูดวัตถุพวกนั้นเข้ามานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดูง่ายๆถ้าอยากรู้ว่าตรงนั้นมีสนามแม่เหล็กไหมให้ลองเอาวัตถุไปวางถ้าสมมุติแม่เหล็กสามารถดูดได้ก็คือมันยังอยู่ในสนามแม่เหล็กอยู่แต่ถ้าสมมุติได้วางไกลออกไปละนะครับแม่เหล็กไม่ดูดแปลว่าอยู่นอกสนามแม่เหล็กของวัตถุนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆสนามแม่เหล็กก็คือบริเวณที่แม่ ที่มีอำนาจดึงดูดของแม่เหล็กก้อนนั้นนั่นแหละนะครับเออแม่เหล็กก้อนนั้นสามารถดึงดูดโลหะได้กว้างแค่ไหนไกลแค่ไหนนั่นแหละคือขอบเขตบริเวณของสนามแม่เหล็กเนาะนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นละเรื่องของสนามไฟฟ้านะครับสนามแม่เหล็กมันคือบริเวณที่อำนาจทางไฟฟ้าอำนาจทางแม่เหล็กนะครับก็คล้ายๆกันแต่ทีนี้สองอย่างนี้มันมามีความสัมพันธ์กันได้อย่างไรแล้วเกิดเป็นแรงแม่เหล็กได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อไปในเรื่องของ นะครับเออ มีความสัมพันธ์กันอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูนะครับในเรื่องถัดไปนั่นคือเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กนั่นเองนะครับว่าเอ้ยสองอย่างนี้สัมพันธ์กันอย่างไรในแง่มุมไหนนะครับ ทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาพูดถึงใน อันแรกก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์นะครับหลายและนักฟิสิกส์เนี่ยหลายๆคนเลยที่ทำการศึกษาเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในครั้งนี้จะพูดถึงนักฟิสิกส์บางคนอยู่บ้างนะครับโดยคนแรกที่ครูจะขอพูดถึงนะครับเป็นคนที่ริเริ่มเริ่มต้นเลยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ สนามไฟฟ้านะครับและสนามแม่เหล็กนั่นเองทีนี้จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะนะครับอ่ะ เริ่มเนี่ยต้องบอกก่อนเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเนาะนะครับ นี่คือนักฟิสิกส์คนแรกนะครับดังในรูปนี้นะครับในรูปนี้คือ นักฟิสิกส์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าฮันคริสเตียนเออร์สเตดนั่นเองนะครับฮันคริสเตียนเออร์สเตดนะครับเป็นนักฟิสิกส์แล้วก็เป็นนักเคมีด้วยนะครับเป็นนักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กทีนี้ ขออนุญาตเรียกเออร์สเตดนะครับเออร์สเตดเป็นนามสกุลของเขานะครับเออร์สเตดเนี่ยเขาเป็นใครแล้วก็ค้นพบอะไรสิ่งที่เขาค้นพบก็คือนะครับเมื่อมีกระแสไฟฟ้าผ่านเส้นลวดหรือว่าสายไฟปกติของเราเนี่ยแหละมันจะเกิดสนามแม่เหล็กออกมาเป็นลักษณะวงรอบเส้นลวดหรือรอบสายไฟ เออนะครับทีนี้ เขาค้นพบได้อย่างไรนะครับการค้นพบของเขาเนี่ยเขาค้นพบเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับต้องบอกก่อนว่าขอเล่าเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ตัวเออร์สเตดเนี่ยเขาคือใครความจริงนะครับนักฟิสิกส์สมัยก่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์มหาลัยซะส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้เขาก็เป็นอาจารย์ปกตินะครับแต่ว่าสมัยก่อนเนาะ ปี สองพันสามร้อยหกสิบสอง ประมาณสามร้อยปีที่แล้วเอ้ยสองร้อยปีเนาะประมาณสองร้อยปีที่แล้วครับ สมัยนั้นยังมีการใช้เรื่องของเข็มทิศอยู่ในปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะนะครับแต่เราค่อนข้างมีเทคโนโลยีละเข็มทิศไปอยู่ในเออสมาร์ทโฟนหรือว่าเครื่องมืออื่นๆที่มันค่อนข้าง สะดวกสบายมากขึ้น แต่สมัยก่อนเขายังพกนะครับเข็มทิศที่เป็นเรือนอยู่นะครับ ในปัจจุบันอาจจะมีอยู่บ้างแต่พบเห็นไม่ค่อยบ่อยละนะครับสำหรับเข็มทิศเป็นเรือน ทีนี้ก็มีการพกเข็มทิศแบบปกติ ทีนี้มันเกิดขึ้นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เจ้าตัวเข็มทิศเนี่ยปกติแล้วนะครับ ด้านในของเข็มทิศเนี่ยจะมีแม่เหล็กแท่งหนึ่งอยู่นะครับในการที่เข็มทิศเนี่ยมันสามารถชี้ไปทิศเหนือได้ตลอดเวลาเนี่ย เพราะว่าเขาใส่แม่เหล็กเอาไว้นั่นแหละนะครับ และโลกของเรามีสนามแม่เหล็กโลกอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ เข็มทิศก็เลยชี้ไปที่ทิศเหนือตลอดเป็นปกติ ถ้าไม่มีอะไรมารบกวน แต่ทีนี้เกิดขึ้นวันหนึ่งครับ เขาพบว่าเข็มทิศของเขาเนี่ยมันบังเอิญไม่ชี้ไปที่ทิศเหนือ แต่เข็มดันชี้ไปที่ทิศอื่น ที่มันแปลกไปกว่าปกติและมันไม่ควรจะเป็น แต่นะครับมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เขาพบว่ามันเกิดขึ้นเมื่อเข็มทิศของเขาเนี่ยมันบังเอิญไปอยู่ใกล้กับสายไฟ เออ สมัยนั้นมีไฟฟ้าแล้วนะครับ เมื่อ สองร้อย ปีที่แล้ว บ้านเขามีไฟฟ้าแล้ว ทีนี้มันเกิดขึ้นเมื่อมันไปอยู่ใกล้กับสายไฟแล้วทำไมล่ะนะครับทำไมสายไฟถึงทำให้เข็มทิศเนี่ยมีการชี้ที่ผิดเพี้ยนไปจากปกติ เพราะปกติมันต้องชี้ไปทิศเหนือตลอด แต่พอไปอยู่ใกล้สายไฟพบว่า เอ๊ะ มันไม่ชี้ไปทิศเหนือแล้ว มันกลับชี้ไปทิศต่างๆ ที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วชี้ไปทิศไหนอย่างไร เขาก็เลยเริ่มทำการทดลองและศึกษานะครับ โดยการทดลองของเขา เขาทำอย่างไร เขาทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูในคลิปนะครับ มี มีคลิปที่ เออ มีการทดลองคล้ายกับที่เออร์สเตดทำ ก็คือ <coughs> นะครับ เดี๋ยวครูให้ดูคลิป เป็นแบบนี้นะครับ เออ อันนี้คือแท่งแม่เหล็กอันหนึ่งเนาะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เราจะพบว่าแม่เหล็กก็จะชี้อยู่ทิศหนึ่ง มันก็จะชี้ไปที่ทิศเหนือเสมอนะครับ มันจะอยู่ในแนวทิศเหนือทิศใต้เสมอนะครับ ไม่ว่าเราจะไปหมุนหรือว่าขยับอย่างไร สุดท้ายมันก็จะกลับมาชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ แต่ทีนี้สิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือ เออร์สเตดเนี่ยพบว่านะครับ เข็มทิศมันจะชี้ทิศที่แปลกไปตอนที่ไปอยู่ใกล้กับสายไฟนะครับ เพราะฉะนั้นการทดลองนี้ เออ เราเอานะครับแท่งโลหะมานะครับ แทนสายไฟ อ่ะ อันนี้เป็นทองแดงเส้นเล็กๆเนาะ เปรียบเหมือนสายไฟเนาะ เหมือนสายไฟปกติ แล้วเราจะทำยังไงต่อ ตอนนี้จะเห็นว่าแท่งแม่เหล็กก็ยังชี้ไปในทิศเหนือ อยู่ในแนวทิศเหนือทิศใต้อยู่นะครับ แต่พอเราเสียบกระแสไฟฟ้าเข้าไปที่เส้นลวดนี้ให้เหมือนกับต่อสายไฟปุ๊บ เราจะพบว่า เออ นี่ แท่งแม่เหล็กไม่อยู่ในแนวเหนือใต้แล้ว แต่มันกลับชี้ไปทิศอื่นแทน และพอเราปล่อยกระแสไฟฟ้าออก ไม่มีกระแสไฟฟ้า มันก็กลับมาที่ทิศเหนือใต้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นจุดที่ นะครับ เรามั่นใจได้เลยว่าการที่แม่เหล็กเนี่ยมันชี้ทิศแปลกไปเป็นเพราะกระแสไฟฟ้าที่เราใส่ลงไปใน เส้นลวดเส้นนี้แหละ นะครับเออเห็นไหมพอมีกระแสไฟฟ้าปุ๊บเข็มทิศหมุนเปลี่ยนทิศทางทันทีนะครับหรือแม่เหล็กเปลี่ยนทิศทางทันทีแบบนี้เออนะครับเพราะฉะนั้น การทดลองนี้เนี่ยเออร์สเตดก็ทำเหมือนกันเขาก็เลยสรุปได้ว่านะครับ การที่เราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยเข้าไปในเส้นลวดเนี่ยหรือว่าสายไฟเนี่ยเมื่อกระแสไฟฟ้ามีการวิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเราจะพบว่ามันมันจะเกิดสนามแม่เหล็กรบกวนขึ้นมาในลักษณะที่เป็นวงรอบนะครับเป็นแบบนี้นั่นเองเห็นไหมอ่ะเปรียบเทียบด้านซ้ายกับด้านขวาด้านซ้ายคือตอนที่ยังไม่มีกระแสไฟฟ้าผ่านครับ แม่เหล็กนะครับที่อยู่ในเข็มทิศ จะทำให้เข็มทิศเนี่ยชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยทุกทิศเลยก็คือชี้ไปทิศเหนือนั่นเองแต่พอมีกระแสไฟฟ้าใส่เข้าไปนะครับในสายไฟในเส้นลวดเราจะพบว่าเข็มทิศเนี่ยจะเป็นอย่างไรเออไม่ชี้ทิศเดียวกันแล้วแต่จะชี้หมุนเป็นวงรอบรอบเส้นลวดนี้เลยเพราะฉะนั้นเขาเลยสรุปว่า นะครับเออ ถ้ามีกระแสไฟฟ้าผ่านในเส้นลวดหรือว่าสายไฟเนี่ย สายไฟเนี่ยจะทำให้เกิด สนามแม่เหล็กแผ่ออกมาเป็นวงรอบรอบเส้นลวดหรือรอบสายไฟนั่นเองนะครับในลักษณะแบบนี้กลมๆแต่ทีนี้เขาก็ยังไม่ได้สรุปอะไรมากมายมีนักฟิสิกส์อีกท่านหนึ่งนะครับช่วยมาสรุปให้คนนั้นก็คือองเดรมารีแอมแปร์นะครับเขาเป็นนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสนั่นเองเขาศึกษาเพิ่มเติมต่อจากเรื่องของเออร์สเตดนะครับและเขาเป็นคนที่ตั้งกฎกฎหนึ่งขึ้นมานะครับจากการศึกษาเมื่อกี้เมื่อกี้เราพบว่าเอ้ยถ้าสมมุติ กระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านในเส้นลวดหรือว่าในสายไฟนะครับมันจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมาถูกต้องไหมครับซึ่งการทำแบบนี้เขาจะบอกว่าการที่กระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านในเส้นลวดมันจะทำให้สนามไฟฟ้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันเลยเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นเพราะฉะนั้นเขาเลยสรุปเป็นกฎกฎหนึ่งว่าถ้าสนามไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราทำให้สนามไฟฟ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมา เออย้ำอีกทีถ้าทำให้เกิดการทำให้สนามไฟฟ้านะครับเกิดการเปลี่ยนแปลง จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นนะครับซึ่งกฎกฎนี้นะครับเราจะเรียกว่ากฎของแอมแปร์เพราะองเดรมารีแอมแปร์นะครับเป็นคนตั้งกฎกฎนี้ขึ้นและเพื่อให้เป็นเกียรติกับเขาเราเลยนำสกุลของเขาที่ว่าแอมแปร์นะครับมาใช้เป็นชื่อกฎหรือว่าแอมแปร์ laws นั่นเองโอเคเนาะแอมแปร์ นะครับกฎของแอมแปร์ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ในระหว่างสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าในลักษณะแรกเราจะพบว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้สนามไฟฟ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมาเอออันนี้คือความสัมพันธ์ในแง่แรกทีนี้ มันก็จะต้องมีนักฟิสิกส์บางคนที่มีความสงสัยว่า เอ้ย ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราไปเปลี่ยนสนาม เปลี่ยนแปลงสนามไฟฟ้า หรือทำให้สนามไฟฟ้ามีค่าที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้น แล้วในทางกลับกัน สมมุติคิดกลับกัน ถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็ก สมมุติมีแม่เหล็กอยู่แท่งหนึ่ง แล้วเราทำให้มันเกิดค่าที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ตลอดเวลา ค่าของสนามแม่เหล็กเนี่ยไม่เท่าเดิมอยู่ตลอด มันจะเกิดสนามไฟฟ้าไหม คิดในแง่กลับกันนะครับ ก็มีนักฟิสิกส์อีกท่านหนึ่งที่ทำเรื่องนี้นะครับ ซึ่งการทดลองของเขาเขาทำแบบไหน ขอให้ดูคลิปวิดีโอก่อนแล้วกันนะครับ คลิปวิดีโอจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ เนาะ อันนี้เป็นแท่งเหล็กปกติ แท่งโลหะนะครับ ทองแดงปกติ ไม่ได้มีการต่อกระแสไฟฟ้าอะไรใดๆเอาไว้เลยนะครับ ว่างเปล่า แต่ว่าเส้นแท่งไอ้เส้นลวดทองแดงอันนี้เนี่ย เราจะพบว่าเราจะต่อมันเข้าไว้กับตะปูสองอัน ซึ่งตะปูทั้งสองอันเนี่ยต่อสายอยู่ เห็นไหม เออ ทั้งหมดเป็นโลหะหมดนะครับ และตะปูสองอันนี้ตรงปลายเนี่ยต่อกับสายสองเส้นอยู่ ซึ่งสายสองเส้นนี้ต่อเข้ากับเครื่องวัดกระแสไฟฟ้า ซึ่งแน่นอนตอนนี้มันไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไร เครื่องวัดกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าก็จะบอกว่าเป็นศูนย์ ถูกต้องไหม ก็มันไม่มีกระแสไฟฟ้ามีแค่เส้นลวด แต่ทีนี้พอเราเอาแม่เหล็กนะครับ อันหนึ่งมา นี่ อันที่เขาถืออยู่ในมือขวาเขาน่ะ ไอ้กลมๆเมื่อกี้ครับสักครู่ นี่ เดี๋ยวจะเห็นละนะครับ เออ ถ้าเขาแม่เหล็กมานะครับ นี่ อันนี้มาผ่านรอบ มาวางรอบๆนะครับ หรือเนี่ยยกให้มันอยู่รอบๆเส้นแม่แท่งแม่เหล็ก เราจะพบว่าเป็นอย่างไร เราจะพบว่าเข็มนะครับ ที่เครื่องวัดกระแสไฟฟ้านี่มีการกระดิก พอเขาขยับตำแหน่งของแม่เหล็กนะครับ ให้สนามแม่เหล็กเนี่ยมันมันไม่เท่าเดิมอยู่ตลอดอะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆเนาะ เราจะพบว่าเข็มของเครื่องวัดกระแสไฟฟ้าก็กระดิกแปลว่าเริ่มมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้น เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเนาะนะครับ ไม่ได้ต่อไฟ ไม่ได้ต่อถ่าน ไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ แค่เราขยับแม่เหล็กให้เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ให้สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราจะพบว่าเกิดสนามแม่เหล็ก เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นมาเนาะนะครับ ได้ ซึ่งคนที่นะครับ เป็นคนที่ศึกษาเรื่องนี้ก็คือนักฟิสิกส์ท่านนี้นะครับ นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าไมเคิลฟาราเดย์นั่นเองนะครับ เขาศึกษาเรื่องนี้หลังจาก หลังจากเอ่อเรื่องของ เออร์สเตด มาประมาณ สิบยี่สิบ ปีเนาะนะครับ แต่ก็ประมาณ สองร้อย ปีที่แล้วเช่นกันนะครับ ทีนี้เขาทำแบบเมื่อกี้แหละนะครับ โดยเอาแม่เหล็กเนี่ย นะครับมาทำให้ให้สนามแม่เหล็กเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงรอบกับ รอบๆโลหะเราจะพบว่าเกิดสนามไฟฟ้าขึ้นมาเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาเพราะฉะนั้นเขาเลยสรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กจะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าได้นะครับในทางกลับกันนะครับและกฎกฎนี้จะเรียกว่ากฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์หรือกฎของฟาราเดย์นั่นเองนะครับโดยกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากเหมือนกับในคลิปเมื่อกี้นะครับเราจะเรียกว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำจำให้ดีนะครับเดี๋ยวเวลา เออถ้าเจอในใบงานหรือในการบ้านจะได้ตอบได้ถูกเนาะกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากการที่เราเอาแม่เหล็กเนี่ยไปขยับนะครับแบบนี้นะให้เกิดให้สนามแม่เหล็กเกิดการเปลี่ยนแปลงเราจะเรียกมันว่า กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือว่า induced current นั่นเองเนาะนะครับ ตรงนี้และกฎกฎนี้ที่ ไมเคิลฟาราเดย์เป็นคนตั้งขึ้นเราจะเรียกว่ากฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์หรือว่า Faraday's Law of Induction นั่นเองนะครับหรือเรียกสั้นๆว่ากฎของฟาราเดย์ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้เราพูดถึงนักฟิสิกส์ไปแล้วสามคนสองคนแรกเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าทำให้เกิดสนามแม่เหล็กส่วนอีกคนหนึ่งไมเคิลฟาราเดย์คนนี้นะครับพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กทำให้เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นมานั่นเองนะครับ จบหรือยังเอ่ยเออนะครับ ก่อนที่จะจบนะครับ นะครับเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเอามาทำอะไรได้บ้างเดี๋ยววันนี้พูดก่อนอันหนึ่งเนาะนะครับเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้าเอามาทำได้หลายอย่างแต่อันหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของรถไฟฟ้าความเร็วสูงอันนี้นะครับ จะเห็นว่าอันนี้น่าจะเป็นชินคันเซ็นเนาะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้าถ้าพูดผิดขออภัยเนาะไม่น่าไม่น่าใช่น่าจะเป็น แมคเลฟอันหนึ่งที่ประเทศไหนไม่แน่ใจนะครับถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับใส่ เอ่อ อ้างอิงไว้ด้านล่างแล้วทีนี้นะครับรถไฟฟ้าแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นชินคันเซ็นหรือว่าแมคเลฟประเภทอื่นๆที่มีอยู่ในหลายประเทศนะครับรถไฟฟ้าแมคเลฟคืออะไรคือเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วทำไมมันถึงเร็วกว่ารถไฟฟ้าประเภทอื่นเพราะนะครับเจ้าตัวตัวรถไฟฟ้าเนี่ยตัวล้อของมันเนี่ยมันไม่ได้ติดอยู่ที่พื้นมันลอยขึ้นมาจากพื้นนิดนึงครับเพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีเรื่องของแรงเสียดทานต่างๆไม่มีอะไรมา ทำให้มันฝืดเนาะมันเลยสามารถวิ่งได้เร็วกว่าปกตินะครับแต่มันลอยได้อย่างไรล่ะเขาใช้เรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้านี่แหละเข้ามาช่วยนะครับใครอยากหาเพิ่มเติมไปลองศึกษาดูได้ใน YouTube นะครับเรื่องของเออรถไฟฟ้านะครับแบบนี้รถไฟฟ้าความเร็วสูงว่ามันใช้เรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรหรือแมกเลฟอย่างอย่างไรเนาะนะครับ ทีนี้สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะมีเท่านี้แต่ก่อนที่จะไปนะครับขอสรุปสองอันเนาะนะครับเป็น ใจความสำคัญเลยสำหรับที่เราเรียนวันนี้ก็คือเรื่องของกฎสองข้อนั่นเองนะครับ กฎแรกนะครับถูกคิดค้นโดยแอมแปร์นั่นเองบอกว่าถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงสนามไฟฟ้าหรือทำให้สนามไฟฟ้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับมันจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นซึ่งกฎนี้เราเรียกว่ากฎของ แอมแปร์หรือว่าแอมแปร์ law นั่นเองนะครับและอีกกฎอีกข้อหนึ่งที่พูดถึงเมื่อกี้เลยเร็วๆเลยก็คือถ้าสมมุติเราไปเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กแทนนะครับในทางกลับกันถ้าเราเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กอยู่ตลอดเวลาจะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นมาซึ่งกฎกฎนี้ถูกคิดค้นโดยไมเคิลฟาราเดย์และเรียกกฎนี้ว่ากฎของ ฟาราเดย์นะครับ Faraday's law นั่นเองก็จบแล้วประมาณนี้นะครับทุกคนอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กอันนี้มีแน่นอนให้ตอบในการบ้านแน่นอนนะครับเรื่องของกฎของแอมแปร์และกฎของฟาราเดย์นั่นเองเดี๋ยวคราวหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับในเรื่องของแรงแม่เหล็กไฟฟ้านี่แหละว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรถ้าสมมุติว่าวัตถุอยู่ใน สนามแม่เหล็กนะครับสนามไฟฟ้าเรารู้แล้วว่าเป็นอย่างไรแต่ถ้าอยู่ในบริเวณที่มีแรงแม่เหล็กไฟฟ้ามันจะเป็นอย่างไรแล้วแรงแม่เหล็กไฟฟ้าเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวันเราได้บ้างเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเอาไว้เท่านี้ครับใครมีปัญหาใดๆสามารถติดต่อครูเสือได้ตาม นะครับ ข้อมูลที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ